ศูนย์ เจ็ด สอง
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าและสาธุชนผู้สนใจในการฟังธรรมผ่านซูม และโซเชียลทุกท่านนะ โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าพระภิกษุสามเณรนับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูป บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาอันใดเกิดบุญใด ในส่วนสาธุชนผู้เข้าซูมผู้ฟังธรรมผ่านโซเชียล ทำทานศีลภาวนาใดหรือบุญใดเกิด มีประมาณเพียงใด ขอเราเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกันให้บุญนี้ให้โควิดมาลายไปจากโลก ให้ทุกคนแข็งแรงอายุยืนร่ำรวย รุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามแตกฉานในพระไตรปิฎกสอนตัวเองได้เป็นสัมมาทิฏฐิ สร้างบุญสร้างบารมีตามพระโพธิสัตว์ ไปทุกภพทุกชาติ ตราบพระนิพพานนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุ วันนี้ก็มาในปกิณกะ สารธรรม ในหัวข้อ ยุคนี้ อยู่ยากแต่หากอยู่เป็น อยู่ง่ายอย่างไร แม่แค่หัวข้อก็ จำยาก <laughs> เครียดเลย <laughs> แม่ ดูสิ พื้นที่การทำโซเชียลการทำสื่อ นะฮะ เราก็ต้อง ประดิษฐ์ประดอยไปหา คำพูดไปหา keyword เพื่อจะให้มัน อยู่ในพื้นที่โซเชียลให้มันดูว่าเออบทเทศของเราเนี่ย สาระของเรานี่มันน่าสนใจเห็นไหมแม้แต่ หัวข้อเทศเนี่ยก็ไม่ง่ายนะโยมนะ ฟังอีกรอบหนึ่ง ยุคนี้อยู่ยาก แต่หากอยู่เป็น อยู่ง่าย จะอยู่อย่างไร นะฮะซึ่งวันนี้ก็ เป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับสังคมเราในพศนี้ นึกไม่ถึงว่าพศนี้อากาศเราก็ต้องซื้อนะฮะ โดยเฉพาะอากาศที่บริสุทธิ์เนี่ย หมายความว่าจะต้องติดแอร์จะต้องนอนห้องแอร์ทำงานห้องแอร์นั่งรถที่มีแอร์เห็นไหม ย้อนกลับไปในอดีตเราแทบจะไม่ เอ่ ต้องกังวลถึงเรื่องนี้เลยเพราะว่ามลพิษภาวะทางอากาศไม่มี น้ำก็ต้องซื้อ นะขวดหนึ่งก็โอ้โหเป็นสิบเป็นสิบห้าบาทเห็นไหมฮะ ย้อนไปในอดีตเราแทบไม่ต้อง ซื้อหรือว่าเรา ไปอยู่ตรงไหน เราก็ดื่มน้ำได้ น้ำในห้วยหนองคลองบึงเจ้าพระยาเนี่ย ยุคก่อนๆนะฮะสี่สิบห้าสิบปีก่อนก็ตักดื่มได้เลยอาบได้เลย เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่าง เป็นเงินเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลย จะออกจากบ้านนี่ถ้าไม่มีตังติดกระเป๋า เราก็ไม่มี ความอาจหาญไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะไปถึงเป้าหมายอย่างมากก็อาจจะไปได้แค่ ปากซอย นะฮะ ไปร้านค้าเดิมๆ ไป ซื้อของบ้างอะไรบ้างหรือว่าไปเป็นหนี้เป็นสินร้านค้าเดิมๆไว้ นะฮะ แล้วก็กลับเข้าบ้านเห็นไหมฮะ โลกยุคปัจจุบันเนี่ย ทำให้ แม้เราจะมีโซเชียลทำให้เราไปได้ทั่วโลกก็จริงอยู่แต่ว่าเวลาใช้ชีวิตจริงๆนั้นมันอยู่ยาก อยู่ยากทุกๆวันเลย แล้ว ในตรงนี้ เรา คงเคยได้ยินใน คำโบราณเนาะครับที่อยู่ง่าย ครับใจอยู่ยากไม่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเท่านั้นแม้แต่เรื่องสังคม เราทำอะไรผิดทำอะไรพลาดหรือคน ต่างจังหวัดคนต่างประเทศระหว่างเราทำอะไรผิดทำอะไรพลาดมีปัญหามีประเด็น อย่างเช่นอ้าวน้ำท่วมที่เมืองจีนเราเปิดโซเชียลเข้าไปโอ้โหเหมือนบ้านเราก็จะถูกน้ำท่วมไปด้วย มันกระทบไปหมดเลยสังคม นะฮะเรื่องการเมือง เรื่องเศรษฐกิจ มันกระทบแม้ตัวเราจะอยู่ในบ้านเฉยๆนี่แหละเห็นไหมฮะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องมา ดูว่าเออหลักของพระสัมมาพุทธเจ้า ให้อยู่ยังไง คือธรรมะของพระสัมมาพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ตรัสว่าธรรมะของพระองค์นั้นที่พระองค์ตรัสดีแล้วเนี่ยเป็นอากาลิโก นะฮะสันทิฏฐิโกสัมผัสได้พิสูจน์ได้ด้วยตาด้วยใจของทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอ ก่อนอื่น ก็พบกับลูกเณรกาย จะได้มา ช่วยพระอาจารย์เทศว่าเออหลักในการดำรงชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้ ในส่วนของเณรกายที่จะนำเสนอคืออะไรก็เชิญพบกับลูกเณรกายเลยครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกๆรูป สวัสดีพี่เณรน้องเณร และขอเจริญพรคุณโยมทุกๆท่านนะครับ ธรรมที่นำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ต้องประกอบด้วยองค์ด้วยธรรมสี่ประการ คือ หนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ สอง สัปปุริสูปัสสยะ สาม อัตตสัมมาปณิธิ สี่ ปุพเพกตปุญญตา ธรรมใดก็ไร้ค่า ถ้าไม่นำพา จะปฏิบัติให้มีค่า ก็ต้องสั่งสมบุญนะครับ คำแปลและรายละเอียดจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามจากพระอาจารย์นะครับ ตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนาสีเรสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักสาร ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลคุ้มครองพ้นผ่องภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโศก ให้พ้นโลกมาลายสิ้นจิตผ่องใส ด้วยธรรมะพุทธองค์พระจอมไตร จงมีชัยเข้าถึงธรรมทุกท่านเทอญ
เอาสาธุ ลูกเณรกายก็มาพูดหลักธรรมสี่ประการ ที่นำไปสู่ความเจริญ ก็หมายถึงว่าพัฒนา ก็หมายถึงว่าความสุข ซึ่งถ้ามีธรรมสี่ประการนี้ ชีวิตของเราก็จะอยู่ง่าย แม้จะอยู่ในยุคที่ใครๆก็อยู่ยาก ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไม่นำพา ไม่นำมาปฏิบัติ แม้รู้ก็สักแต่ว่ารู้ ก็เหมือนทัพพีเนาะที่ไม่รู้รสแกง ฉะนั้นถ้าใครนำมาปฏิบัติ คนนั้นก็จะมีความสุข แล้วก็อยู่ในสังคมที่มีความหลากหลาย มีปัญหา มีอุปสรรคเยอะได้ง่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณครูไม่ใหญ่ ท่านก็บอกไว้ว่าคนเรานะ ถ้าเอาธรรมะมาปฏิบัติ เมื่อเอาธรรมะมาปฏิบัติ เราก็จะมีธรรมะอยู่ในใจ มีความสุขอยู่ในใจ ท่านก็บอกว่า แม้โดยที่สุดไม่ได้อยู่กับใครเลย อยู่คนเดียวนี่แหละ ท่านก็บอกว่า แม้อยู่โดดเดี่ยวก็ไม่เดียวดาย อยู่ที่วิเวกก็ไม่วังเวง อยู่ที่วุ่นวายก็ไม่วอกแวก อยู่ที่ถูกกระแทกก็ไม่กระทั้ง อยู่ที่ถูกกระทบก็ไม่กระเทือน เพราะใจของเรานั้นสงบ นิ่ง แล้วก็อยู่กับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำเป็นว่าเราจะต้องน้อมนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ในนิยามของคำว่าความสุขในโลกโลกเนี่ย ความสุขของมนุษย์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ สุขจากการมีทรัพย์ อธิสุข ซึ่งเราเหล่าท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเอออยากมีนะ อยากเป็นนะ สุขจากการที่เราได้ใช้ทรัพย์ โภคะสุข มีแล้วต้องได้ใช้ ถ้ามีแล้วนอนอยู่บนเตียงนะฮะ <laughs> เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็ไม่มีความสุข ต้องได้ใช้มัน ได้ไปช้อปปิ้ง ได้ไปเที่ยว แล้วก็มีทรัพย์แล้วจะต้องไม่เป็นหนี้เป็นสินด้วย บางคนนี่ก็โอ้มีทรัพย์เยอะ แต่ว่าเบื้องหลังนั้นเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรเยอะแยะไปหมด ก็ทำให้หน้าชื่นอกตรมนะฮะ มีแค่ความเพลิดเพลินภายนอก แต่ข้างในนั้นเป็นสุขกอไก่นะฮะ ไม่ใช่สุขขอไข่ แล้วก็ความสุขของฆราวาสข้อที่ต่อไปคือสุขจากการที่ไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ผิดกฎแห่งกรรม ถ้ามีสี่อย่างนี้เนี่ยคือนิยามแห่งความสุขที่พูดถึงในวันนี้ที่ว่าแม้ยุคนี้จะอยู่ยาก แต่เราก็อยู่เป็น ก็คือจะอยู่ด้วย อยู่ได้ง่าย คำว่าอยู่ได้ง่ายนี่แหละ เรียกว่าความสุขที่นิยามในวันนี้นะ ซึ่งหลักที่จะพูดถึงว่า เออ ทำยังไงนะ สังคมยุคนี้ที่เราอยู่ยากแล้วเราจะอยู่เป็น ซึ่งต้องอยู่ง่ายอย่างไรเนี่ย ก็อันแรกเลย หลักการที่หนึ่ง จะต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทชีวิต ต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่มีคุณค่า อย่าไปให้คุณค่า อย่าไปสรรเสริญกับสิ่งที่มีราคา เออ นะฮะ ส่วนใหญ่นี่ในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะให้คำสรรเสริญ ให้ความสรรเสริญกับสิ่งที่มีราคา มือถือแพงๆ รถแพงๆ บ้านแพงๆ เสื้อผ้าของใช้เข้าของแพงๆ ซึ่งพอเราโหมตัวเองนะฮะ ทำงานหนัก เราก็มาโหนกระแสแฟชั่น กระแสดารงดารา กระแสสังคม เราก็หาไม่พอใช้ มีไม่พอใช้ ชีวิตนั้นก็ไม่มีวันเต็มนะฮะ ทั้งชีวิตโหยหาตลอด เพราะว่าเราไปให้ความสรรเสริญ ให้ความสำคัญกับคุณค่า กับ กับราคา กับข้าวของเครื่องใช้ การเปรียบเทียบเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีคุณค่า เพราะเราให้ความสำคัญของราคาเกินไป ซึ่งในตรงนี้เนี่ยเรียกว่าต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ สติก่อนสตาร์ท เราต้องไปดูเลยว่าชีวิตของเรานั้น เรามีรายรับเท่าไหร่ แล้วรายจ่ายของเราที่จะออกไปเนี่ย เราจะต้องสำคัญในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าคนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าให้ความสรรเสริญกับสิ่งที่มีราคาเนี่ย จะมีชีวิตที่ใช้ชีวิตด้วยอะไร ด้วยสติอย่างสตรอง ไม่ใช่ด้วยสัญชาตญาณ คนที่ใช้ชีวิตด้วยสัญชาตญาณ คือเห็นเขามีก็อยากมีบ้าง เห็นเขาเป็นก็อยากเป็นบ้าง เกิดการเปรียบเทียบ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้อะไรฮะ ก็เป็นหนี้เป็นสิน ทำให้มีปัญหาครอบครัว สามีภรรยาหลายคู่ต้องหย่าร้างกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ ไม่มีสติที่สตรองที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง ก็ทำให้ชีวิตคู่ก็ไม่ใช่คู่บุญคู่บารมี อ่ะ สุดท้ายก็เป็นคู่เวรคู่กรรม เราก็ <laughs> ต้องมีอันหย่าร้างกันไป นี่สำคัญนะฮะ ข้อที่หนึ่ง ต้องหลักสติสตรอง แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าราคา อย่าใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ ให้ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล หลักข้อที่สองก็คือว่าให้เรานั้น มีความสันโดษ นะ มีความสันโดษเนี่ย ดูแล ชีวิตของเรา เอาความสันโดษเนี่ยมาดูแลชีวิตของเรา ซึ่งตรงนี้ก็จะขอพูดถึง บุคคลตัวอย่างที่อาตมา ได้เห็นชีวิตท่านจริงๆเลย เราก็ได้ชื่นชมชีวิตท่าน เราก็ได้เอามาเป็นต้นบุญต้นแบบ คือคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่ง ท่านเนี่ย ตั้งแต่ออกบวชเป็นแม่ชี ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดปากน้ำ เมื่อท่านได้ตั้งใจละคฤหัสถวิสัยออกบวชแล้ว วันแรกที่ท่านไปที่วัดปากน้ำ ตามประวัติของท่านคือ ท่านได้เตียงเก่าๆมาเพื่อมา ใช้พัก จำวัดพักนอน ท่านก็เอาไป ทำสะอาดเอาไปซ่อม เช็ดถูอย่างดีเลยจนมันเงางาม แล้วก็ใครมานั่งก็เย็นก็ชอบนะฮะสบายนุ่มเลยทีเดียวแหละและท่านก็ดูแลอย่างดี และท่านก็มีบ้านปฏิบัติธรรม ท่านก็ ที่นอนที่นั่งสมาธิ ที่รับลูกศิษย์สอนธรรมะลูกศิษย์ ที่ทานข้าว ที่เดียวกัน เป็นพื้นไม้บ้าน ปฏิบัติธรรมตรงนั้นแหละ และท่านมีชุดขาวเนี่ย แค่สองสามชุดเองนะตลอดชีวิตของท่าน ดูแลอย่างดีเลย จากเรื่องนี้เนี่ย ที่อาตมาบอกว่าเออถ้าเราอยู่ยากเราต้องอยู่ง่ายจะอยู่เป็นอยู่อย่างไรเนี่ย ความสันโดษเนี่ยมีความสำคัญมาก ซึ่งความสันโดษนี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ ใน พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้คำหนึ่งว่า สันตุถิปะละมังทนัง ทนังอันว่าทรัพย์ สันตุถิปะละมังมีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง นะ อันว่าทรัพย์ มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเรานั้นมีความพึงพอใจ ตามมี ตามได้ตามกำลังตามฐานะ ไม่ใช่ว่าตามสัญชาตญาณ ตามความอยาก วิ่งตามดาราวิ่งตามสังคมโซเชียลวิ่งตามเพื่อนๆวิ่งตามผู้คนเนี่ย เรา จะอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วเราก็จะ ยินดีกับทรัพย์ของเรา ถ้าเรามีเป็นเป็นเยอะเลยพเนินเทิงทึกนะฮะกองเป็นภูเขาเหล่ากา แล้วเราไม่มีความพอไม่มีความยินดี ถามว่ามีความสุขไหม ไม่มีความสุข แต่เรามีเหมือนคุณยายอาจารย์เนี่ย ที่นั่งที่นอนที่ทานข้าวที่รับลูกศิษย์สอนธรรมะลูกศิษย์ก็ที่ตรงนั้น เตียงก็เตียงเก่าๆแต่ว่าเอามา ขัดสีฉวีมันเอามาดูแลให้สะอาดสะอ้าน ชุดก็สองสามชุดแต่ดูแลอย่างดีให้สะอาดสว่าง หลวงพ่อทัตตะท่านบอกว่า เสื้อผ้าคุณยายชุดคุณยายเนี่ย ท่านใช้มาหลายปีแล้ว กางเกงยีนของท่านนะเสื้อของท่านที่ซื้อมาใหม่สองสามวัน ยังสะอาดสว่างสู้ชุดของคุณยายไม่ได้ นี่แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าคนเราเนาะถ้าจะมีความสันโดษอ่าเป็น เจ้าของชีวิตมาดูแลตัวเราเองเนี่ยเราก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พอมีความยินดีแล้วจิตใจมันก็จะมีคุณธรรมมีศีลธรรม เมื่อมีคุณธรรมมีศีลธรรม แม้ มีไม่เหมือนเขา มีไม่เท่าเขา มีแบบว่าคนอื่นเขาอะทิ้งแล้วเช่นเตียงเก่าๆแต่ว่า มีความสุขฮะ เพราะว่าทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยุคนี้เนี่ย จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนาะห้าสิบปีร้อยปีที่ผ่านมายุคก่อนสงครามโลกเป็นยุคที่อยู่ก็ลำบากมากเลยนะ ยุคสงครามโลกก็ลำบาก ยุคหลังสงครามโลกก็เป็นรุ่นพ่อแม่ของพวกเรานั่นแหละผู้อยู่ในอายุประมาณเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบตรงนั้น ก็เป็นยุคที่เป็นยังไงฮะ สร้างประเทศเนาะ สร้างสังคมเมืองไทยเนาะ พอมาถึงยุคพวกเรานี่แหละ ถ้าเรามองดูจริงๆนะ ถ้าเรารู้จักประหยัด รู้รายรับรู้รายจ่ายไม่ทำตามความอยากทำตามความสำคัญความจำเป็น เราจะอยู่ง่ายมากกว่า ยุคก่อนเยอะเลย ยุคก่อนนี่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ใช่ว่าจะรักษาง่ายๆนะ บางอาการนี่ ตายเอาง่ายๆเลยอย่างเช่นโรคระบาดนี่โอ้โหตายกันเยอะเลย นั้นในยุคของพวกเราเนี่ยถ้ามองด้วยใจที่นิ่งๆนะฮะด้วยใจที่ยินดีในทรัพย์ของเราสงบนิ่งเนี่ย เราจะเห็นว่ายุคของเรานั้น มีความสะดวกสบายเยอะแต่ว่า พอเราไปอยู่ในสังคมโซเชียลสังคมเปรียบเทียบ สังคมที่เป็นบริโภคนิยมวัตถุนิยมซึ่งก็เป็นกิเลสนิยมนี่แหละนิยมความอยากเอากิเลสมาประชันกันเนี่ย เราก็เลยอยู่ยาก นะอยู่ยากดังนี้นั้นอันนี้ก็ขอฝากทุกท่านในวันนี้ แล้วก็ ใน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้มุ่งไปที่ ชีวิตของเรานั้นจะต้องเป็นนิรามิสุขนะ คือสุขนั้นมีสองอย่าง สุขจากการที่อิงอาศัยวัตถุ เรียกว่าสุขทางกายก็แล้วกันเรียกว่าอามิสุข เราจะต้องมีบ้านมีรถมีมือถือมีกล้องมีคอมพิวเตอร์มี เสื้อผ้านู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยเราจึงจะ มีความสุข นี่ถือว่าแบบโลกโลกเรียกว่าสนองกิเลสสนองความต้องการ แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขแบบโลกโลก ที่จะทำให้อยู่ง่ายมากๆก็คือนิรามิสุข สุขทางใจ สุขทางใจนี่ ก็คืออย่างที่พูดไปแล้วก็คือสติต้องสตรอง นะฮะสติสตรองก็คือต้องเอาธรรมะ เอาทานศีลภาวนามาปฏิบัติสวดธรรมจักรทุกวันนั่งสมาธิทุกวันฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวัน สุขทางใจนี่เป็นสุขที่ ยั่งยืนถาวร แม้อยู่ที่ไหน อยู่คนเดียว ก็ไม่โดดเดี่ยวอ่าอยู่ที่วิเวกก็ไม่วังเวง เอ่อ ถูกกระทบก็ไม่กระเทือนเพราะอะไรฮะ สุขทางใจเกิดขึ้นจากการตั้งใจทำทานถือศีล นั่งสมาธิ แม้ไม่มีอะไรมากเท่าเขา แต่มีสุขทางใจมากมายเหลือเกิน เราก็อยู่ง่าย อยู่ยังมีความสุข ซึ่งได้จากการ สุขใจพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติพลังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบเป็นไม่มี ถ้าญาติโยมปฏิบัติมาถึงขั้นนี้นะ จะเจออะไรก็แล้วแต่เราก็ จะอยู่ได้อยู่ง่าย วันนี้ก็สมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ ได้น้อมนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ให้เข้าถึงธรรมพุทธเจ้าได้โดยง่าย นึกคิดปรารถนาอะไรในสิ่งที่ดีงามให้สมปรารถนาได้โดยง่าย จงทุกท่านจงทุกประการตราบพระนิพพานเทอญ